ทีนี้มาดูเรื่องของการเดินหน้านะครับของภาคธุรกิจในปีหน้า 2026 หรือปี 69 กันบ้างนะครับว่ามีความท้าทายอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับพูดคุยกับเราในช่วง Business Insight ครับ ปีที่กำลังจะมาถึงนี้มีความท้าทายสูงมากนะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องของธุรกิจจะไปอย่างไรเพื่อที่จะเดินต่อได้กับผู้อำนวยการผู้บริหารฝ่าย Industry Analysis ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ SCB EIC คุณปราณิดา ศยามานนท์ครับคุณปราณิดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าใกล้เข้าสู่ศักราชใหม่แล้วนะคะ ในปีหน้านะคะ มีปัจจัยอะไรบ้างที่เราต้องจับตาและส่งผลต่อภาคธุรกิจในอนาคตค่ะ
ค่ะก็ปี 2026 นะคะก็ยังคงเป็นอีกปีหนึ่งที่ภาคธุรกิจต้องเผชิญกับความท้าทายรอบด้านนะคะอยากจะขอสรุปออกมาเป็น 5 เรื่องสำคัญๆที่ต้องจับตามองแล้วก็จะส่งผลกระทบกับการเติบโตของธุรกิจในระยะข้างหน้านะคะเรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นความท้าทายจากปัจจัยภายนอกนะคะแน่นอนว่าความผันผวนของห่วงโซ่อุปทานโลกเนี่ยจากความไม่แน่นอนเรื่องของนโยบายภาษีสหรัฐนะคะก็ยังเป็นปัจจัยกดดันสำคัญที่จะส่งผลต่อความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจนะคะทั้งในเรื่องของรายได้แล้วก็ margin ของธุรกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของธุรกิจที่พึ่งพารายได้จากภาคการส่งออกนะคะรวมถึงส่งผลต่อในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะนักลงทุนต่างชาติก็อาจจะรอดูความชัดเจนก่อนนะคะส่วนประเด็นต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของปัจจัยภายในนะคะเรื่องของกำลังซื้อครัวเรือนที่ยังเปราะบางเนี่ยตรงนี้ก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันการฟื้นตัวของธุรกิจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มสินค้าคงทนนะคะที่ผู้บริโภคเนี่ยยังมีข้อจำกัดในการเข้าถึงสินเชื่อนะคะอย่างเช่นกลุ่มอสังหาที่อยู่อาศัยแล้วก็รถยนต์ที่เรามองว่ายังฟื้นได้ช้านะคะความท้าทายต่อมานะคะก็เป็นในเรื่องของความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองนะคะเมื่อมีการยุบสภาแล้วเนี่ยเราก็คงต้องจับตามองผลการเลือกตั้งใหม่นะคะซึ่งอาจจะทำให้นโยบายภาครัฐเนี่ยมีความไม่แน่นอนนะคะรวมถึงอาจจะมีความเสี่ยงถ้าเกิดว่ามีความล่าช้าของเรื่องของพรบงบประมาณรายจ่ายนะคะอันนี้ก็จะส่งผลกับธุรกิจที่ต้องพึ่งพานโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าธุรกิจที่ขึ้นกับงบลงทุนภาครัฐนะคะแล้วก็ประเด็นต่อมานะคะเป็นเรื่องของภาวะการแข่งขันที่รุนแรงนะคะทั้งภายในประเทศด้วยกันเองนะคะแล้วก็ยังมี player ต่างชาติเข้ามาแข่งนะคะรวมไปถึงการแข่งขันในตลาดโลกที่รุนแรงขึ้นด้วยนะคะทั้งจากพวกอาเซียนเองหรืออินเดียหรือเม็กซิโกนะคะส่วนประเด็นสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือเป็นผลกระทบที่มาจากปัจจัยเชิงโครงสร้างต่างๆนะคะทั้งในเรื่องของเมกะเทรนด์ต่างๆซึ่งมีอยู่ประมาณ3เรื่องก็คือเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากรนะคะ การเข้าสู่สังคมสูงอายุก็ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมผู้บริโภคนะคะ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีก็เข้ามา disrupt พวกโมเดลต่างๆในการทำธุรกิจนะคะ รวมถึงเรื่องของความยั่งยืนนะคะ เป้าหมาย Net Zero ที่ถูกขยับเข้ามาเร็วขึ้น อันนี้ก็เป็นปัจจัยกดดันภาคธุรกิจนะคะ ซึ่ง 5 ประเด็นเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็เป็นตัวแปรสำคัญที่จะกำหนดทิศทางธุรกิจในระยะข้างหน้าค่ะ
5 ปัจจัยที่เป็นตัวแปรแบบนี้นะครับจะส่งผลต่อตัวแนวโน้มธุรกิจนะครับเทรนด์ของปี 2026 นี้อย่างไร และสำคัญมากๆนะครับธุรกิจของหลากหลายนะครับธุรกิจอะไรที่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้ขณะเดียวกันธุรกิจอะไรที่จะเจอกับความท้าทายหลักๆบ้างครับ
ก็จากความท้าทาย 5 เรื่องที่กล่าวนะคะ ถ้าเราเจาะลงมาดูผลกระทบเป็นภาคธุรกิจนะคะ ตรงนี้เราก็ได้เอานำประเด็นเหล่านี้มาประเมินเป็นคะแนนความเสี่ยงนะคะ โดยเรามองเป็น 2 มิตินะคะ คือเป็นในด้าน downside กับ upside นะคะ ซึ่งโดยภาพรวมนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าธุรกิจส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องเผชิญความเสี่ยงที่เป็นขาลบหรือ downside อยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ถ้าดูในกราฟก็จะเห็นว่าภาคการผลิตเนี่ยยังมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกอยู่ค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจโลกหรือนโยบายภาษีสหรัฐ ก็อันนี้ก็จะส่งผลกับธุรกิจที่พึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะคะ ตัวอย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ต้องจับตามองเรื่องของ specific tariff นะคะ ในกลุ่มสินค้าไฮเทค หรือว่าบางกลุ่มธุรกิจนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงจากในเรื่องของประเด็นการแข่งขันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะคะ เผชิญกับการแข่งขันจากกำลังการผลิตส่วนเกินของจีนนะคะ หรือกลุ่มเหล็กก็เผชิญความเสี่ยงเรื่องของการทะลักเข้ามาของเหล็กนำเข้าจากจีนอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะคะ ในส่วนของฝั่งภาคการค้า ค้าปลีก ค้าส่ง หรือบริการนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าความเสี่ยงหลักๆจะมาจากในเรื่องของกำลังซื้อในประเทศที่ยังเปราะบางนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าในมองในเชิงเรื่องของภาวะการแข่งขันเนี่ย ในกลุ่มของธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีความเสี่ยงจากเรื่องของ Tourism Wall นะคะ จากการแข่งขันของตลาดท่องเที่ยวจากประเทศอื่นๆ ที่เข้ามาแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดนักท่องเที่ยวไทยไปนะคะ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มก่อสร้างนะคะ จะมีความเสี่ยงสำคัญมาจากในเรื่องของความไม่แน่นอนด้านการเมืองนะคะ ถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีการจัดตั้งล่าช้าแล้วส่งผลต่อการเบิกจ่ายของเรื่องของงบประมาณ อันนี้ก็จะส่งผลต่อความต่อเนื่องของพวกโครงการลงทุนในเมกะโปรเจกต์ต่างๆนะคะ ในขณะเดียวกันในกลุ่มอสังหาก็มีความเสี่ยงเรื่องของกำลังซื้อที่ฟื้นช้านะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยความเสี่ยงเรื่องของ oversupply นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของอสังหาเชิงพาณิชย์ที่มีอุปทานใหม่เข้ามาจำนวนมากนะคะ ทีนี้จากภาพรวมความเสี่ยงทั้ง 5 เรื่องนะคะ เราก็เลยสรุปออกมาให้เห็นว่า Downside risk เนี่ยยังมีน้ำหนักมากกว่า upside นะคะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมนะคะ แล้วก็จะเห็นได้ว่าจะมีอยู่ 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มที่อยู่กราฟทางซ้ายนะคะ จะเป็นกลุ่มธุรกิจที่มีแนวโน้มชะลอตัว แล้วก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มธุรกิจในภาคการผลิตซะเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ ปิโตรเคมี หรือวัสดุก่อสร้างนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย อีกกลุ่มที่ชะลอตัวก็คือเป็นอสังหาแล้วก็ก่อสร้างนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยธุรกิจเหล่านี้ถึงแม้ว่าจะมีแนวโน้มชะลอตัว แต่ว่าบาง sub-segment ของธุรกิจเหล่านี้ก็ยังมีโอกาสเติบโตนะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีการปรับตัวสอดรับกับเทรนด์โลก อย่างเช่นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเป็นกลุ่มสินค้าที่อยู่ในพวก supply chain ของ AI เนี่ย ตรงนี้ก็ยังขยายตัวได้ต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าถ้าเรามาดูนะคะ อันนี้เป็นในกราฟในฝั่งขวานะคะ อันนี้เป็นธุรกิจที่ยังเติบโตได้นะคะ ถึงแม้ว่ายังมีความเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังอยู่มากอยู่บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มค้าปลีกหรือบริการ อย่างเช่นพวกโรงพยาบาล ร้านอาหารหรือโรงแรมนะคะ รวมไปถึงพวกธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงไฟฟ้าหรือนิคมนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เรามองว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะยัง ขยายตัวได้ แล้วก็บางส่วนเนี่ยยังสามารถปรับตัว แล้วก็คว้าโอกาสจากเมกะเทรนด์ต่างๆได้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะทีนี้ต้องยอมรับว่าเราพูดถึงภาพรวมนะคะว่าแต่ละธุรกิจอุตสาหกรรมเป็นอย่างไรแล้วก็ความเสี่ยงขาลงดูเหมือนจะมีมากกว่าโอกาสเนี่ยนะคะแต่ว่าถ้าเราแบ่งล่ะคะไม่แน่ใจว่าผู้ประกอบการขนาดใหญ่กับ SME ความท้าทายที่เขาเผชิญเหมือนต่างกันยังไงบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็จากความท้าทายต่างๆ ถ้าเรามองในเชิงรายใหญ่กับรายเล็กนะคะ เราก็จะเห็นได้ชัดว่ารายเล็กอย่าง SME เนี่ยต้องเผชิญความเสี่ยงมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นภาพให้เห็นถึงส่วนแบ่งตลาดของ SME รายธุรกิจนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าหลายๆธุรกิจใน SME เนี่ยมี Market Share ที่ลดลงต่อเนื่องนะคะ ตัวอย่างเช่นในกลุ่มธุรกิจโรงแรม ขนส่ง หรืออสังหา แล้วก็ค้าปลีกนะคะ อันนี้ก็จะสะท้อนให้เห็นว่า SME จริงๆแล้วคือมีปัญหาหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระจายตลาด การขยายตลาด หรือว่าประเด็นเรื่องของต้นทุนสูงนะคะ รวมถึงข้อจำกัดในเรื่องของสภาพคล่องนะคะ แล้วก็ถ้าเรามาดูอีกในมิติหนึ่งนะคะ อันนี้เราจะดูในเชิงของความสามารถในการทำกำไรของภาคธุรกิจนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า ไม่จริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ SME ที่กำไรลดลงนะคะ แม้แต่ผู้ประกอบการรายใหญ่เองเนี่ย อัตรากำไรเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าลดลงด้วยนะคะ อันนี้ก็จะสะท้อนถึงภาวะการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการแข่งขันในเรื่องของราคานะคะ แล้วก็ถ้าเรามองไปข้างหน้าเนี่ยเรามองว่าการแข่งขันเนี่ยน่าจะยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ ในสถานการณ์ที่หลายๆทุกประเทศเนี่ยต้องเอาตัวรอดจากในเรื่องของสงครามการค้านะคะ
ค่ะ
ครับคุณปราณิดาครับความท้าทายกลุ่มรุมแบบนี้นะครับคำถามก็คือว่าถ้าเราบริหารดีกลยุทธ์ดีก็สามารถฝ่าไปได้ในมิติของเชิงกลยุทธ์แล้วคิดว่าอะไรคือกลยุทธ์ที่มีความสำคัญในการที่จะทำให้ธุรกิจไปต่อได้ครับ
ค่ะก็จริงๆทาง EIC เราอยากจะขอเสนอกลยุทธ์ในการปรับตัวธุรกิจนะคะเรียกว่าเป็นคัมภีร์ธุรกิจแล้วกันนะคะขอเรียกกลยุทธ์นี้ว่า Ready นะคะมาจากตัวอักษร5ตัวนะคะตัวแรกคือตัว R นะคะเรื่องของ repositioning นะคะคือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันก็ต้องเน้นในเรื่องของการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์สร้างความแตกต่างจากคู่แข่งนะคะแล้วก็ในยุคที่ตลาดผันผวนแบบนี้แน่นอนว่าเรื่องของการกระจายตลาดหรือมองหาตลาดใหม่เนี่ยเพื่อลดความเสี่ยงเป็นสิ่งสำคัญนะคะแล้วก็ผู้ประกอบการเองเนี่ยควรที่จะปรับกระบวนการทางธุรกิจให้ยืดหยุ่นอาจจะนำเอาแนวคิดเรื่องของ Lean หรือ Agile มาช่วยนะคะตัวที่2นะคะกลยุทธ์ตัว E คือ ESG Principle นะคะแน่นอนว่าเป้าหมาย Net Zero ที่ถูกขยับขึ้นมาเร็วขึ้นนะคะภาคธุรกิจก็ต้องมีการวาง Roadmap เรื่อง ESG ขององค์กรให้ชัดเจนนะคะแล้วก็เอามาผนวกกับกลยุทธ์องค์กรมีการวางแผนในการพัฒนาพวก Green Product วางแผนเรื่องของการลดคาร์บอนแล้วก็ที่สำคัญเลยคือต้อง ปรับตัวให้สอดรับกับกฎระเบียบใหม่เรื่องของ ESG นะคะซึ่งเรามองว่าถ้าธุรกิจไหนที่ปรับได้เร็วก็อาจจะไปหันไปเจาะตลาดที่ให้ความสำคัญกับประเด็นเรื่องความยั่งยืนได้มากขึ้นด้วยนะคะอย่างเช่นตลาด EU ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะกลยุทธ์ต่อมาคือตัว A หรือ Alliance นะคะแน่นอนว่าการสร้างพันธมิตรในห่วงโซ่อุปทานนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง SME เนี่ยอาจจะมีการรวมกลุ่มเป็นคลัสเตอร์เพื่อจะเพิ่มอำนาจต่อรองแล้วก็สร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะรวมถึงการรับการถ่ายทอดเทคโนโลยีแล้วก็สร้าง พันธมิตรทางธุรกิจด้วยนะคะซึ่งอันนี้ก็จะช่วยเพิ่มอำนาจต่อรองแล้วก็ลดต้นทุนด้วยนะคะ ตัวกลยุทธ์ต่อมานะคะเป็นเรื่องของ D ตัว D หรือ Digitalization นะคะแน่นอนว่าการลงทุนในเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจจะมีการเอา AI มาใช้ในการวิเคราะห์ลูกค้าเพื่อได้ข้อมูลเชิงลึกนะคะแล้วก็เอามาต่อยอดในการพัฒนาสินค้าและบริการให้ตอบโจทย์นะคะรวมถึงการใช้ประโยชน์จากช่องทางดิจิทัลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Omni Channel นะคะตัวกลยุทธ์สุดท้ายนะคะแน่นอนว่าตัว Y หรือ Youthfulness นะคะก็คือเป็นเรื่องของการสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่พร้อมกับการปรับเปลี่ยนอยู่เสมอนะคะเปิดรับกับความคิดสร้างสรรค์แล้วก็พัฒนานวัตกรรมใหม่ๆรวมถึงการจัดทำแผนพวก Reskill Upskill พนักงานให้รับกับนวัตกรรมใหม่ๆรวมถึงอาจจะมีการ diversify ธุรกิจไปยังธุรกิจอื่นๆด้วยนะคะซึ่งถ้า5กลยุทธ์นี้ถ้าธุรกิจปรับตัวได้เนี่ยเรามองว่าก็พร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายแล้วก็คว้าโอกาสที่รออยู่ข้างหน้าได้ค่ะ
ค่ะชัดเจนทีเดียววันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณปราณิดาที่มาอัปเดตกันนะคะ
ขอบคุณมากครับคุณปานิดา
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
ค่
ค่ะ
ครับ
ะ สวัสดีค่ะ
คุณปราณิดา ศยามานนท์นะคะผู้อำนวยการผู้บริหารฝ่าย Industry Analysis ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจธุรกิจ SCB EIC นะคะเพราะฉะนั้นมีความท้าทายทั้งภายในภายนอกเยอะมากนะคะสำหรับภาคธุรกิจดูเหมือนว่าฟังแล้วยังไม่ค่อยเห็นโอกาสที่มากสักเท่าไหร่นะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือว่าขนาดใหญ่ก็ตามมีความเสี่ยงขาลงค่อนข้างมากทีเดียว
อืม
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องมีกลยุทธ์ในการรับมือความเสี่ยง ready ตามที่ทางด้านของ SCB EIC ฉายภาพให้กับผู้ประกอบการไทยค่ะ
นะครับและถ้าเกิดว่าใครมีความสนใจนะครับเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดและโอกาสทางเศรษฐกิจที่มีความแม่นยำนะครับเพียงแค่ติดตามบทวิเคราะห์จากศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและก็ธุรกิจ SCB EIC ผ่านเว็บไซต์ scbeic.com หรือว่าจะเป็น Line Official Account ก็ได้นะครับ @scbeic จะมีการนำเสนอบทวิเคราะห์เชิงลึกเกี่ยวกับเศรษฐกิจระดับมหภาครวมถึงผลกระทบในระดับอุตสาหกรรมนะครับโดยนักวิเคราะห์และก็นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมากประสบการณ์เสิร์ฟข้อมูลที่คัดสรรมาแล้วนะครับว่าสำคัญถูกต้องแล้วก็ทันสถานการณ์เพื่อเป็นการสนับสนุนการตัดสินใจทางธุรกิจของท่านอย่างมีประสิทธิภาพที่สำคัญนะครับอ่านฟรีทุกบทความเลยเพียงแค่แอดไลน์ @scbeic หรือว่าสแกนเพิ่มเพื่อน SCB EIC ติดอาวุธความรู้เหมือนมีกูรูด้านเศรษฐกิจเป็นที่ปรึกษาด้วยนะครับ
เพราะว่าข้อมูลที่เรานำมาเสนอให้เนี่ยต้องบอกว่าเวลาสั้นๆจำกัดนะคะใครอยากไปอ่านลึกๆเนี่ยก็ไปติดตามกันได้ในรายงานฉบับเต็มด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ